ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ มาวันนี้ เจอกันที่น้ำหนาวครับ เปิ้ล Chanall รายงานตัวครับ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ ช่วงนี้ปีใหม่ หยุดพาลูกพาหลานมาหาเที่ยวครับ มาชมบรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ วิวกำลังงามครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับผม ที่นี่คือน้ำหนาวครับ เมืองเพชรบูรณ์ นี่ครับขึ้นแล้วครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ได้มาไทย พามาเบิ่งครับ บรรยากาศ งามๆครับ สังเกตพระอาทิตย์ครับผมขึ้นมาเรื่อยๆ ที่สวยงามมากครับโพดมันกำลังขึ้นนะ โพด โอ้หนาวครับอากาศเย็นจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
เขาให้ดอกเขาไปทางเขา เขาหัวขึ้นเขาหรอกเพราะว่า ทางมันเขา อืม
พามาชมบรรยากาศสวยๆครับ
โอ้ยหนาว
พาลูกพาหลานมาเที่ยว
หน้าแตกแล้ว
ขึ้นมาเที่ยวน้ำหนาวครับ
มาชี้
โอ้ลมพัดวีวีหนาวเลย <laughs> ก็เย็นแท้ <laughs> เย็นละเยือกละเยือกติ
กินได้เยอะ
เบิ่งครับเบิ่ง วิวบรรยากาศสวยครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง ทิวทัศน์สวยๆ พักผ่อนสายตาไปนำกันครับ หลังจากทำงานมาเมื่อยๆ นี่นะครับได้มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวมาเล่นเนาะครับเนาะน้ำหนาวเนาะครับเนาะ สุดยอดแล้วครับ ความสวย เบิ่งครับผม ดอกไม้ ท่ามกลางพระอาทิตย์ขึ้น กำลังขึ้นวิดภูเขาเนาะครับเนาะ โอ้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ คลิปนี้ ถ่ายให้เบิ่งสั้นๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปพบพ้อกันใหม่ โอกาสหน้าที่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเปิ้ล Chanall สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับ